สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะวันนี้ไปเหนือแล้วนี่ทำน้ำพริกอ่อง
วันนี้ก็หนุ่มอยากกินอาหารเหนือนะ
เหนือนึ่งข้าวเหนียวแล้วตำน้ำพริกอ่องเดี๋ยวกินกับข้าวเหนียว นะท
ทำไมต้องเนอทำไมต้องเนอ
ำเนื้อเนี่ย
ต้องบอกน้ำพริกอ่องเจ้า
ทำน้ำพริกอ่องเจ้านี่แหละเครื่องปรุงก็มี พริกแห้งพริกแห้งเล็กเม็ดเล็กและพริกแห้งชี้ฟ้าแบบเนี้ย นะเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่แห้งชี้ฟ้าแล้วก็นี่มาตัดให้สั้นๆเขาเนี่ยแช่แล้วล้างแล้วไอ้นี่สำคัญมากเนี่ยต้องผ่าตัดออกมาข้างในต้องเอาเลาะไอ้นั่นออกเช่นเคยที่จี้เพ็กเคยทำให้ดูนะไม่นั้นมีแต่เชื้อราทั้งนั้นอย่าไปเที่ยวกินตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมันเนี่ยลงครกตำเลยอย่าไปเที่ยวทำอย่างนั้นนะคะไอ้พริกเนี่ยเราต้องพิถีพิถันหน่อยพริกใหญ่พริกแห้งเนี่ยต้องผ่าตัดออกมาเลย ผ่าออกมาเลยเพื่อรักษาสุขภาพเรานะผ่าตัดออกมาแล้วก็ล้างเชื้อราข้างในขาวๆออกให้หมดไม่นั้นกินเข้าไปเดี๋ยวมันเชื้อมะเร็งนะคะอันนี้ของจี้เพ็กเมื่อกี้ทำมา5 เม็ดเพราะมันชี้ฟ้ามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ชี้ฟ้าแดง ชี้ฟ้าแดงใหญ่5 เม็ด
5 เม็ดเนี่ยเห็นไหมออกมา
พริกจินดาประมาณเท่าไหร่ได้
พริกจินดานี่10 กว่าเม็ดนี่หมูนี่6 ขีดกระเทียมนะหัวหอมแล้วก็นี่รากผักชีนะจากน้อยอย่างละนิดละนิดนี่ถั่วเน่า
ถั่วเน่า
เมื่อกี้ที่เพิ่งเอาไป
อันนี้เพื่อนก็หนุ่มมาฝากจาก ภาคเหนือนะ
ปักเหนือแล้วก็เราแช่เรานะเราไปย่างก่อน ถั่วเน่าต้องย่างนิดๆบนไฟนิดๆ
ถั่วเน่านะครับก็หนุ่มตำ
ตำยิ่งกว่าพริกไทยเราดูนะตำถั่วเน่า
หอมนะ
มันหอมตุๆนะหอมตุๆนั่นเขาเรียกหอมตุๆแล้วของเราก็ใส่กะปิหน่อยนึงนะ
อ๋ออันนี้จี้เพ็กเป็นแบบสูตรสิงห์เหนือเสือใต้นะ
ต้องใส่กะปินิดนึง
ก็คือมีทั้งถั่วเน่าด้วยมีกะปิด้วย
กะปิด้วยมันจะได้มีรสเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนึงนะแล้วมะเขือเทศนี่ประมาณ6 ลูกเนี่ย
มะเขือเทศแบบไหนครับ
มะเขือเทศเอาลูกใหญ่ก็ได้ลูกเล็กก็ได้วันนี้มันจนปนกันเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วจี้เพ็กเลยเก็บมาทำอันนี้ใช่
อันนี้หมูสับติดมันหน่อยๆนะ
หมูสับนี่ต้องให้ติดมันหน่อยนึงจะอร่อย
แล้วก็ผักชี
แล้วก็นี้เอา
โอเคเดี๋ยวก็หนุ่มจะตำเครื่องนะครับ พริกจินดาประมาณ10 กว่าเม็ด
10 เม็ดไอ้พริกแห้งชี้ฟ้าใหญ่เนี่ย เอามา5 เม็ด5 เม็ดก็ตั้งเยอะแล้ว ตัดผ่าตัดให้เรียบร้อยน้ำมันแดงจิ้งเลยเห็นไหม สีสวย ใส่ไปสักนิดเอา ตำก่อนเดี๋ยวนี้ไปเททิ้ง เดี๋ยวค่อยใส่นี่นะ
หอมๆนะครับ แล้วก็มีรากผักชีด้วยนะ ใส่ลงไปเลย ไส้หลายแซ่บหลาย กระเทียมนะครับ กระเทียมก็ใส่หมดเลยใช่ไหมจี้เพ็ก
ใส่คืน ใส่กะปิเลย กะปินี่ประมาณช้อนหนึ่งนะ ช้อนกว่าๆนิดๆเนี่ย เพราะหมูเราเยอะ หมูตั้ง6 ขีด ถั่วเน่าก็ใส่ไปเลย
1แผ่น เพื่อความหอมนะ
เพิ่มความหอมมัน อร่อยนะ มันไม่ใช่เค็มถั่วเน่านี่หอมอย่างเดียว หอมรสชาติมัน เดี๋ยวตัดเครื่องของที่เราไป เครื่องนี้ ยังไงเนี่ยต้น
แม่ดูได้ไหม
ได้แล้ว
ดูที่ได้ไหม
ได้แล้วลูกละเอียดแล้วแหละ แม่ว่าได้แล้วเอาขึ้นมาตักนะ โกหนุ่มตำให้จี้เพ็ก เนียนละเอียดโอ้ ละเอียดอร่อย แกตำเครื่องนี้ยกให้แกเลยวิเศษจริงๆ ไม่ต้องไปเอาน้ำล้างครกนะ เนี่ยความอร่อยก็อยู่ตรงเนี้ย นะ พี่น้องดูว่า
หมู7 ข
หมูเช็ดครก ไม่ต้องไปเอาน้ำล้างครกนะของจี้เพ็กนะ ทำให้มัน ประหยัดเวลาขึ้นนะหมูเช็ดครกเอา น่ากินมากใช้หมูเช็ดครก เดี๋ยวจี้เพ็กขอไปล้างมือก่อนนะเดี๋ยวมันจะร้อน อันนี้เราจะไปที่ครัวร้อนตามมาเลยนะคะ มาลงกระทะแล้ว ใส่น้ำมัน แต่บางคนนั่นแม่เห็นบางคนเขาบอกว่าเขาใส่หอมใหญ่จักน้อยก็ดีแต่ พี่เพ็กไม่ชอบมันเมือกใส่นี่ก็พอ เนี่ยเรากระเทียมเจียวหน่อยๆนะให้มันเอากลิ่นมันหอมๆนะคะที่กระเทียมสับมาเจียวหน่อย ก่อนที่จะผัดเครื่องนะ เราต้องเจียวกระเทียมให้มันหอมสักหน่อย
อาหารเหนือของใช้ของหอมเยอะ
แต่บางคนชอบมาไปซอยไอ้หอมใหญ่นั่นดิบๆใส่ไปด้วยแต่คิดแล้วอย่าไปใส่เลยมันทำให้เมือก ใส่อย่างนี้ก็พอแล้วหอมใหญ่อย่าไปใส่เข้าไปบางคนก็ใส่นะที่เขาทำขายหอมได้เนื้อก็ใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยเคยเห็นเขาทำ ของเราเราไม่เอาแล้วหอมใหญ่ ตอนนี้ก็พอแล้ว มะเขือเทศก็นั่นแล้ว หรูแล้ว เนี่ยเราเครื่องเราไปผัดนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ เครื่องลงผัดเลย มีคนตำเครื่องให้ก็ยังชั่วหน่อยถ้าพี่เป๊กเองพี่เป๊กจะเข้าเครื่องปั่นแล้ว
ตำอร่อยกว่านะ
ตำได้เห็นเม็ดๆมั่ง
ตำมันได้เห็นเนื้อ texture เขาบอกว่าตำแล้วมันจะมีน้ำมัน
ระเหยออกมา
ระเหยออกมา
ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าคั่วเครื่องให้หอม ทางใต้เราเรียกว่าคั่วเครื่องให้หอม ภาคกลางเขาเรียกว่าผัดเครื่อง ถ้าภาคใต้เราว่าคั่วเครื่อง คั่วเครื่องให้มันหอมก่อนนะก่อนใต้หวานนะ
ถั่วเน่าพอมันแตะไฟแล้วหอมมากเลย
นี่เราใส่ถั่วเคล็ดลับใส่ถั่วเน่าสักนิด
นี่หอมถั่วเน่ามากเลย
กะปิสักหน่อยโอ้ยมันหอม ถั่วเน่านี่ไม่ใช่มันเค็มนะถั่วประเภทที่มันทำมาแห้งแต่ไม่เค็มนะเขาช่างทำนะ ไม่เค็ม เขามา ไว้เพิ่มความหอมของอาหารคนเหนือ
หมูสับ
อันนี้เอาหมูสับลงไปเลย หมูนี่ก็บดเอาใช้เครื่องบด ปั่นน้ำมันไปหน่อยนึงนะอย่าเอาแต่หมูแดงเฉยๆไม่อร่อย หมูติดมันนิดนึง ทำไม่ใช่ยากนะอาหารใน น้ำพริกอ่องตอนแรกเราเข้าใจว่ายากนะ พอดูดูแล้วทำกินมาหลายครั้งไม่ใช่ยากนี่ ทำง่าย ทำทีกินได้หลายวันด้วย เก็บไว้มาอุ่นกินเรื่อยๆนะอร่อยด้วยนะกินกับผักต้มกินกับข้าวเหนียว เริ่มใส่มะเขือเทศได้แล้ว ยาขนาดนี้ของที่ยาจาม ยานัดหมอมี โอ้ก็จามยิ่งกว่ายานัดหมอมีเลยล่ะเครื่อง ครึ่งโลได้นะ หั่นได้ตั้งเยอะ
มะเขือเทศประมาณ6ลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่เราไม่ต้องซื้อที่เขาให้มา เข้าไปในงานมันก็เหลือเขาให้มา แล้วก็เก็บมาทำไอ้นี่กันกิน
ก็หนุ่มไปตำส้มตำเหลือ
คนหนุ่มไปตำส้มตำให้เขากินที่ในงาน เก็บมาทำน้ำพริกอ่องได้อีกมื้อ ใส่ที่เราจะให้มัน balance กันนะไอ้มะเขือเทศกับหมูนี่เนื้อมันต้องให้เท่าๆกัน มะเขือเทศสักว่าครึ่งกิโลหมูที่6 ขีดไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยมันจะเข้ากัน หมูน้อยไปก็ไม่อร่อยนะคะ มะเขือเทศน้อยไปก็ไม่อร่อยต้องให้มันครึ่ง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 เท่าๆกันแหละ เกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วทำให้อร่อยเนี่ยพอผัดแล้วมันจะเข้าไปหมดเลย เนี่ยมะเขือเทศเข้ากันเนื้อหมูหมดเห็นไหม นี่หมูนี่6 ขีดวันเนี้ย หมูบดนี่6 ขีดมาบดเองนะคะติดมันหน่อยนึง มะเขือเทศประมาณ6 ลูกก็ประมาณสักครึ่งกิโลได้ เนี่ยผัดแล้วมันจะเข้ากันหมด หมูกับมะเขือเทศเนี่ยไปปองดองกันแล้วนะคะ อร่อยน้ำพริกอ่องอร่อยก็ช่างสรรหามาทำกิน บ้านจี้เพ็กที่ชอบทุกคนไอ้หลานเขาบอกว่าจะทำน้ำพริกอ่องดีใจวันนี้ อาม่าต้องนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะวะ
จริงๆก็มีแคบหมูนะ
ให้นึ่งข้าวเหนียวด้วยเขาสั่งมานึ่งแล้วข้าวเหนียวแม่นึ่งแล้ว โจ้บอกหลานนะเดี๋ยวมากิน ไอ้มะเขือเทศมันเปื่อย ไม่ต้องใส่น้ำเยอะพอคลุก
อันนี้สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอะไม่มีถั่วเน่าก็ใส่แต่กะปิก็ได้นะ
แล้วก็
หรือถ้าไม่มีกะปิบางคนเขาใช้เป็นเต้าเจี้ยวนะ
เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวแทนก็ได้เอาก็เจียวเอาแต่เนื้อมันใส่เข้าไป
อืม
โขกๆเลยก็ยีๆใส่มันก็หอมดีไป แต่เห็นบางคนมันทำมันมีสองแบบนะบางคนทำแบบพริกขั่วอะไรพวกเนี้ยหอมกระเทียมคั่วก็ได้ทำสูตรนั้นก็ได้ ของจี้เพ็กมาก่อนทำกินสูตรนั้นแหละประจำอยู่แต่วันนี้คนหนุ่มบอกว่าอย่าไม่ต้องคั่วลองดูที่โอเค ทำสูตรคั่วก็ได้นะคะ ตำรวจไม่จับ
เพราะไงมันต้องมาผัดให้หอมอยู่แล้ว
ตำรวจไม่จับทำสูตรคั่วก็ได้ เข้าใจบ่
เข้าใจ
เป็นน้ำตาลปิ๊บ โอมาของคุณฮัทอีกน้ำตาลปิ๊บถ้าใครไม่มีน้ำตาลปิ๊บนี่ก็น้ำตาลปิ๊บอย่างอื่นก็ได้นะคะ ของจี้เพ็กนี่กรณีพิเศษมันมีอยู่แล้ว หนึ่งช้อน อันนี้อร่อยนะ ใส่2ช้อนเลย นี่ อร่อย โอ้ยเราใส่พริกเม็ด ใหญ่มันทำให้สีสวยนะ สวยงาม ถ้าบางคนไม่มีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กก็ได้นะแต่ว่าสีมันจะขุ่นๆหน่อยนึงแต่ถ้าได้ใส่เม็ดชี้ฟ้า แห้งใหญ่เข้าไปมันสีมันจะสว่างขึ้น นะมันดูหน้าตาดีขึ้นถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็ เอาแห้งชนิดเม็ดเล็กนั่นก็ได้ อย่างเดียวก็ได้นะคะ
ไม่มีจริงๆก็ซอสพริกซอสมะเขือเทศได้ไหม <laughs> ได้ไหม
ได้ หยดลงไปให้มันแดงๆหน่อยอันนี้เรา มีพริกเนี่ยหน่อยนึง ตัดใส่ลงไปนิดนึงมันจะทำให้สีสัน มันน่ากินขึ้น แดงมันงาม ขาดเกลือขาดเยอะทีเดียวแหละเราไม่ได้ใส่
เยอะเลย
เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เกลือมาเลย
ไม่ได้ใส่ในเครื่อง
เราไม่ได้ใส่เกลือเลยเมื่อกี้ทำเครื่องทำอะไรเรามาแบบ
นะ เราต้องปรุงหลังที่มะเขือมันออกน้ำออกมานะ
เราใส่ทีหลังใช่ใช่
ใช่ไหมแม่เพราะไม่นั้นเราไม่รู้รสมันนะ
เห็นไหมมะเขือกับหมูให้มันไล่เลี่ยกันพอทำมาเสร็จแล้วมันจะ balance กันหนูเห็นไหม มันจะดูดีจะดูแบบว่าเข้ากันอะหมูกับมะเขือมัน กะว่าพอดีเดี๋ยวทางคนทางบ้านก็ถามมาถ้าหมู6 ขีดเราก็ใช้มะเขือเทศสักครึ่งกิโลนึงนะคะ พอเสร็จออกมาแล้วมันหน้าตาดีอย่างเงี้ยมันจะ
มันจะ balance กันนะ
balance กัน มันจะเข้ากันได้เป๊ะเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนื้อหมูกับมะเขือเทศ มันจะพอดีกันเลยเป๊ะเลยเนี่ย ไม่ต้องเกี่ยงว่าไอ้นู้นมันมากไปไอ้นี่มันน้อยไป
สีสวยมากพี่เพชร
สวยเลยมันเราใช้พริกนั้นก็ไปช่วย
มันอยู่ที่คนตำเครื่องเนาะ
มัน ใช้พริกตัวนั้นก็ไปช่วยลูก
มันอยู่ที่คนตำเครื่อง คนตำเครื่องหน้าตาดีมันก็อย่างนี้แหละ
ใช่แต่ไม่ยอมโชว์หน้าเขาดู โชว์แต่
เขาบอกว่าคุณหนุ่มเห็นแต่แขนดำๆ <laughs> เห็นก็หนุ่มแต่เห็นแต่แขนดำๆเขาบอก
โชว์แต่เสียงโชว์แต่ใจ แต่ไม่ยอมโชว์หน้านะ
งั้น
ขาดหวานนิดเดียวหนึ่งมั้ง
มันขาดหวานนะ
น้ำตาลที่ช่วยหน่อยนึง มันน้ำตาลทรายนิดนึง
สักนิดหนึ่งเพื่อความคม
มันให้ออกหวานๆนิดนึงน้ำพริกเนี่ย ช้อนตักเกลือนะนี่ช้อนตักกะปินะช้อนนี้ไม่ได้กินลงไปนี่ช้อนต้องกิน
น้ำพริกเหนือโดยคนใต้
ของที่พริกวิธีนึ่งข้าวเหนียวให้นิ่มพอข้าวเหนียวสุกก็ใช้น้ำลงไปล้าง ทีเรานึ่งไว้เนี่ยนิ่มเป๊ะข้าวเหนียวของจี้เพ็ก อ้าวไปได้ข้าวเหนียวพร้อมเสิร์ฟมาพร้อมได้ข้าวเหนียว
ไป
เลยได้นะ
โอเค
ยุ่มนึ่งเอาไปได้แล้ว
อ่า อ่า
ไปตักมาชิมนะ ตักมาใส่จานนี้เขานะ แล้วก็เรากินข้าวเหนียว ชอบมากเลย ข้าวเหนียว อร่อยจริงๆนี่ข้าวเหนียววันนี้นึ่งอร่อยมากเลยนึ่งวิธีนี้ นึ่งพอข้าวเหนียวสุกเอาน้ำลอยล้างในข้าวเหนียวเลย ตั้งไว้ให้ปิดฝาไว้พอสักพักหนึ่งก็ปิดแก๊สเลย ข้าวเหนียวจะนุ่ม วิธีล้าง อร่อยจริงๆนะ อร่อย
รสชาติเป็นไงครับ
เปรี้ยวนิดนึงไม่เปรี้ยวมากนะเปรี้ยวมะเขือเทศนิดนึง หอมกลิ่นหอมถั่วเน่า หวานนิดนึงนะไม่ต้องหวานมาก เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆรสชาติมีสามรสแต่ว่าเปรี้ยวหน่อยหนึ่งไม่เยอะเท่าไหร่เปรี้ยวมะเขือเทศ อร่อย กินดี คนใต้ก็ไปทางเหนือแล้ววันนี้
อันนี้ น้ำพริกเหนือทำโดยคนใต้นะ
อยากกิน แต่ว่าน้ำพริกอ่องนี่ต้องกินนะข้าวเหนียวนะมันจะถูกโฉลกกันนะแปลกนะ กินกับข้าวเจ้ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ลงข้าวเหนียวนี่โอ้สุดยอด กินดี อร่อยมาก ทำไม่ใช่ยากนะเด็กๆ ทำสูตรนี้ง่ายๆใช้พริก2ชนิด ถ้าสมมุติว่าเรา บางคนก็คั่วก็ได้บางคนก็คั่วก่อนคั่วพริกคั่วหอมก็กระเทียมมาโขกๆเอามาถึงมาผัดก็ได้ตำรวจไม่จับแต่วันนี้จี้เพ็กลองมาทำเครื่องสดหมดเลยก็อร่อยเหมือนกันนะเราผัดกับน้ำมันให้หอมเจียวกระเทียมก่อนแล้วผัดแล้วน้ำมันให้หอม อันนี้ก็ใช้ได้อยู่สูตรนี้ อร่อยกินดีเหมือนกันนะ เด็กๆทำตามได้ไม่ยากนะครับไปเหนือก็ไปได้บายๆ
<laughs> ไปเหนือก็ไปได้นะ
ไปได้สบาย ไม่ติดหลัดไม่ติดอะไรทั้งสิ้นไปได้สบายมากอร่อยจริงๆ เยี่ยม นะใส่ถั่วเน่าไปหน่อยหนึ่งเยี่ยมมากหอมชื่นใจเนี่ยชื่นใจกับถั่วเน่านี่มันหอมๆแต่มันไม่เค็ม
แต่มันก็มีความหนักแน่นของกะปิ
มันหอมตุ
แบบใต้ด้วยนะ
มันหอมตุๆนะคล้ายๆกลิ่นคล้ายๆกะปิตุๆนิดๆนะอร่อยใช้ได้อยู่ชอบแล้วก็ช่วยกันกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยนะคะแล้วกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เปิดคลิปบ๊ายบายเพียง